คุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ลักษณาสวัสดีครับ
โอ้โหเรียกสเต็มยศเลยนะคุณนิกกี้
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
เออหน้าตาน่ารักดี
Hello ที่รัก
เจ็บคอ
อ้าวพี่บ้าพี่ฮะบอกว่ารักของเรามันเป็นแค่อากาศเพียงแค่เพ้อคิดไปก็ไปถึงตาบาปทุกคนรู้ FC ก็ทำไมไม่ทำตามใจพวกกู
เออ เอ้ยยังเป็นตาอ่างผู้หญิงไหม
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วหลังๆอะไม่มีโดนตัวแล้ว
ไม่มี
แล้วบางคนก็มาคอมเมนต์ ว่า มึงอะไม่ทำตามใจพวกกูอะไรเงี้ย ลืมมาหมดแล้วแหละว่าติดตามมันตั้งแต่สมัยไหนอะ
ถึงบารมีหรือ ล้อเล่น
แล้วก็ต่อยโชว์คนดูแม่
ล้อเล่นแกแกแกนี่คุณจะไปเจอแม่ใช่เนาะ
เออผมจะไปเจอแม่เธอ
กลัวปะ
คุณก็ชอบสีม่วง
เพราะอะไร
เพราะผมรู้ ผมรู้ผมไม่ทำการบ้านหรอกผมเจอคุณบอย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มานี่มานี่วันนี้นะ
เริ่มร้องไม่ได้
FC นะผมเจอแม่น้องก้อยนะผมเตรียมมาหมดแล้ว prop
แล้วปกติจะใส่เสื้อคอเลยนะคอกลมนะ
ปกติจะใส่เสื้อคอกลมครับวันนี้เจอแม่น้องก้อยนะครับผมก็เออเปลี่ยนจากเสื้อคอกลม
อืม
มาใส่โปโลนะครับ
ทีนี้ดู
แม่สวัสดีครับซ้อมซ้อม
อันไหนลองไหว้สิว่าตรงนี้เลยว่าตรงนี้ของแม่
เอ้นี่จีบน้องก้อยป่ะเนี่ยถามจริง
จีบนะผมจีบลูกแม่นานเลยนะ
อ๋อจริงเหรอ
งี้คุณแม่คุณแม่ดูออกไหมว่าผมจีบลูกสาวคุณแม่
ก็ดูดูออกเหมือนกันแต่ข่าวรอบนอกมันก็พูดลำบากนะเพราะมันแพงมากเขาก็จะแม่ก็จะทำใส่
มันอยู่ที่เซ็นทรัลเอมบาซีไ
เออมาละละมาละละมาละละมา
วันนี้เดี๋ยวจะพาแม่น้องก้อยไปวัดนะครับเพราะว่าแม่น้องก้อยเนี่ยชอบไปทำบุญใช่ไหมครับแม่ครับ
อ่าชอบชอบชอบ
ผู้ชายจะมาเป็นลูกเขยแม่นี่ต้องชอบทำบุญไหม
แล้วแม่ชอบผมไหม แม่สะดุ้งด้วยแม่ชอบ
ถ้าถามตรงๆคือถ้ามองกันจริงหนูเป็นคนน่ารักถามว่าชอบไหม อืม <laughs> ก็ แปลว่าก็น่ารักดีอ่ะ ก็ทำให้แบบ ไม่ทำอะไร
แม่ครับ แม่ไม่เครียดนะผมนี่หอมเหมือนผมหอมแม่ตัวเองอะในบรรดาแขกที่มาออกรายการลูกสาวแม่นี่แม่ชอบใครมากที่สุด
มีเก้า
ก้าวได้
เก้า
เก้า นิกกี้ก็น่ารัก
แล้วใครอีก
คุณโอ๊ตก็น่ารักนะ
แม่โทษครับ
ทำไมอ่ะ
ไป
โอ้ยจะให้แม่ลงเหรอ
ไปแม่ไป
อย่า
อยากเล่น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 แม่
แม่ช็อกแล้ว
อยากเล่น นี่ทำบุญด้วยกันนะครับ
เห็นว่า
แม่ลักษณา
น้องก้อย
น้องก้อยแล้วก็พี่นิกกี้นะครับ
นี่ แม่รู้ไหมพรีเซนเตอร์เขาคือพี่พีทพัชระแต่คนต่อไปอ่ะนิกกี้ณฉัตร
ไม่ใช่นิกกี้ณฉัตรต่อจากนี้ไปนิกกี้ก้อย ได้ไหมแม่เที่ยวไหมแม่วันหลังไปเที่ยวกันแม่อยากไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวผมพาไปอยากเที่ยวที่ไหน
ต่างประเทศอยากไปสวิตเซอร์แลนด์
เออ
เออ
จบโควิดผมพาแม่ไป
สัญญาในสัญญาเกี่ยวก้อยเกี่ยวก้อยกันสิ
บินได้อ่ะผมสัญญา ผมสัญญา ไปจริงเหรอ ไปจริงเนี่ย หมดโควิดนะแม่นะผมคนตามล้านเจ็ดนะถ้าคุณแม่ follow ผมผม follow คุณแม่กลับนะคุณแม่นะ
เออ
อ่า
แล้วทำไมเราไม่ follow ก่อนทำไม เออ follow คุณแม่เดี๋ยวนี้
เออ
เปิด ไอ จี คุณแม่ให้ FC ขาหื่นดูสิ มาแล้วเปิดสิ
นี่ โอ้แม่ follow คนตั้งร้อยคนไม่ follow ผมเลยโอ้แม่ follow พุทธดีเจ follow แมทธิวดีน
เออ
follow โอ๊ตปราโมทแต่ไม่ follow ผมนะแม่นะ
ไปละจริง
เจอกันคลิปหน้าไปละ